อ่านี่นี่นี่
เราบอกคุณผู้ชมนะคะว่าศึกข้อนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องร้ายหรือว่าเรื่องดีแต่ยังไงก็ตามทีนะคะต้องขอใบ้ให้ทุกคนค่ะเดี๋ยวจะเสียเปรียบกันอาจารย์เล้ง
นี่จ้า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 เออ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  นี่นี่ ครับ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 
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เล้งไปไปทำอะไรตรงนั้นล่ะมาสิมาทำงานก่อน
ครับอะไร ก็ผมนี่กำลังแจกนี่นี่
อ๋อ รณรงค์ให้
รณรงค์นี่
ให้เลิกสูบบุหรี่ใช
เพราะเป็น่วันงดสูบบุหรี่โลก
ค่ะ
วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาเขาถือว่าเป็นวัน
เป็นวัน รณรงค์งด
รณรงค์งดสูบบุหรี่โลกเออคุณพี่ครับ
บุหรี่โลก เลิกเถอะเลิกเถอะ
สมมติว่าเราเลิกนี่ไอ้ไอ้คนที่ยังดูดอยู่นี่จะเป็นโรคอะไรบ้างพี่
อือฮึ โอ้โหเป็นที่นำพาของโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคหลอดเลือดโรคปอด
อ๋อ
น้องอยากได้โรคอะไรเจ๊ให้ฟรีๆเลยไม่ขาย
ถ้าถ้ายังดูดบุหรี่อยู่
ใช่เจ๊ให้ฟรีๆเลยอย่างนี้คุณผู้ชมขาขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังคิดว่าเราจะมีก้าวแรกของชีวิตตัวเองเพื่อสุขภาพที่ดีดีกว่าเราไม่มีอะไรสักก้าวเลย
อ๋อ ครับ ค่อยๆเริ่มไปครับเริ่มได้ก็ได้เริ่มไม่ได้ก็เริ่มใหม่
ใช่
ก็พยายามเริ่มก็แล้วกันนะครับ
ใช่ ใช่อ่ะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะมาเปิดศึกข้อที่
ครับผม สองราศีใดในช่วงนี้ปากจะพาร่วง
ตอบไปเลยเขียนไปเลยราศีตัวเองนะ เขียนไปเลยพี่เมียวเป็นคนที่ตอบได้เร็วมากไม่ลังเลตอบ
อ่ะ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  เพราะผิดตลอด
ตอบว่าราศี ราศีพิจิกค่ะ
พี่ม้า
พี่ม้าค่ะ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นพี่ม้าครับ
ปากอะใช่พูดแล้วได้เงินก็จริงแต่หลังจากนั้นมันก็มีได้อย่างอื่นด้วย
ปัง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 
เชื่อเชื่อมั่นค่ะเชื่อมั่นค่ะ
อ่ะมาเชื่อมันพี่เพชรมาค่ะตอบว่า
เออ
ถามคำถามมาแบบนี้
จ้ะ
มีเหรอผมจะไม่ตอบ
ราศี พิจิกค่ะพี่ม้า
เออในฐานะที่อยู่ใกล้ชิด
เออ
มีอาการการโดนใกล้ๆไหมฮะ
พี่ม้าเนี่ยนะ ถ้าใครรู้จักเขาจริงๆเขาจะรู้ว่าพี่ม้าเป็นคนจิตใจดี
อืม
เป็นคนห่วงคนเพียงแต่ว่าแกไม่สามารถ เรียบเรียงต่อมอารมณ์
ฉันจะมาเรียบเรียงต่อมอารมณ์ได้ยังไงในขณะที่ฉันได้อยู่ตรงกลางไอ้สองคนขนาบข้างปัญหาทั้งนั้นปัญหาทั้งนั้น
เนี่ยเห็นไหม เห็นไหม
นั่งไหนนั่งนี้
แปดปีเต็มๆที่ฉันต้องทนอย่างเงี้ย
เออ
คุณลองคิดดู
แล้วเราทนเพื่ออะไร
คนก็คิดว่าพี่ร้ายใช่ไหม
เงิน
คนคิดว่าพี่
น้องเต้นค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวเออ
ราศี
ราศี
เอาใจธนู พี่เหมียวพี่เหมียว
น้องเส้นถูกไม่ถูกไม่รู้
แต่ถูกใจพี่
สะใจเฮียมาก
ด้วยความเคารพค่ะพี่
อันนี้อันอันนี้ก็อาจจะมีปัญหาได้ร่วงได้
เธอ เดี๋ยว ฉันสงสัยมากไอ้ด้วยความเคารพเนี่ยพอเคารพเสร็จแล้วทำอะไรก็ได้เงี้ย ฉันจะได้ทำกับคนอื่นมากอะ
นึกจะทำอะไรก็ได้ใช่ไหมทำไมเป็นพี่เหมียวลูก
พี่เหมียว
คือไม่รู้พี่ก็เป็นคนล่าเริงอะ
หน้าโดนเหรอครับ
ไม่ใช่เขาล่าเริง
หมายถึงว่าน่าจะโดนเหรอครับ
น่าจะโดน
แต่มันคำถามหนูเข้าใจคำถามเปล่าลูก
เข้าใจค่ะ
คือพี่เหมียวพูดเยอะใช่ไหมลูกพูดเยอะพูดไปเรื่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมเอออ่ะอ่ะ
เอาเอาช่วยกันหน่อยสิช่วยกันหน่อยดิ
แต่ชอบแต่ชอบแต่ชอบพี่เมียวนะ
แต่ชอบ
แต่ชอบใช่ไหมเออเห็นไหมเขาเรียกตบตัวแล้วรูปหลัง
เพราะเขาก็เป็นคนเมาส์มอยคนอื่นเหมือนกันครับผม
จริงไหม
คะ
ชอบไหมชอบเมาส์มอยไหม
เต้นเหรอคะ
อืม
ชอบ
นี่ไง
โอเคเดี๋ยวเข้าแก๊ง
แต่คนหนึ่งที่เมาส์มอยคนอื่นตลอดเวลาเพราะรู้เรื่องราวของคนอื่นเยอะมากเลย
คือน้องมิง ค่ะอามินตอบว่า
น้อง ราศี
ราศีกันตัวเองทำไมอ่ะ
ฮะ
ก็ เราเป็นเด็กใช่ไหมเวลาพูดกับผู้ใหญ่ก็ต้องแบบระวังเรื่องคำพูดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วก็
อือฮะ
เขาก็ไม่ได้บอกว่าจะเป็นแต่ว่ามีเกณฑ์ก็
ก็เลยระวังตัวเองอ๋อ
ระวังตัวใช่ค่ะ
อุ้ยเป็นเด็กเจียมเนื้อเจียมตัว
อืมอ่าอ่าอ่า
เออน่าเอ็นดูไม่เหมือนพี่เหมียวนะอ้าว น้องพรีมลูกน้องพรีมน้องพรีมตอบว่าราศี
ราศี
ราศีตุลค่ะตัวเอง
น้องพรีมนะครับ
เด็กสมัยนี้ดูสินางเอกจังเลยอ่ะทำไมเป็นตัวเองล่ะคะ
เออ
ก็ เป็นคนพูดตรงไปตรงมาอยู่แล้วค่ะแล้ว
อืมอืม
อืม
บางทีก็ชอบแบบโดนบ้างแม่ก็ชอบแบบเตือนบ้างค่ะก็เลยอาจจะเป็นตัวเองก็ได้ค่ะ
เบาๆหน่อยลูกอันนี้เบาๆหน่อยลูกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืมอืม
แม่ก็จะบอกใช่ไหม
ค่ะ
อื
อ๋อ
ม
เออ
มาสเตฟานี
ค่ะ
สเตฟานีตอบว่าราศี เมษ
ตัวเอง
ตัวเองโอ้ยจริงเหรอ
ค่ะ อันนี้คือเหมือนเอ่อประสบการณ์
อืม
ด้วยเอ่อช่วงหลังๆเนี่ยค่ะ
จ้ะ
คือเหมือนเอ่อเรียนเหนื่อยแล้วก็ทำงานเหนื่อยใช่ไหมคะไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเหมือนแบบแยกแยะไม่ค่อยออกแล้วก็จะแบบ พูดด้วยน้ำเสียงที่แบบ ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็แบบเพื่อนๆก็บอก
อืมโดนโดน
เข้าใจว่าแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้าใจว่าเราเหนื่อยแต่แบบ
อ๋อแต่แต่เพื่อนไม่โกรธเหรอ
ไม่เพื่อนไม่โกรธค่ะแต่แบบก็เตือนบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่อยากแบบให้ไปพูดกับคนอื่นนะคะ
จริงๆเจฟานี่เป็นคนใจร้อนไหมคะ
ก็ก็นิดนึงนะคะนิด
พูดตรง
ใช่ใช่ค่ะพูดตรง
อ่ะพูดกับเขาสิครับลองพูดกับคนนี้สิครับหนูอยากพูดอะไร
คือตอนนี้อารมณ์ดีอยู่อะค่ะ
อ่า
พูดไม่ได้ค่ะใช่
ไม่พอเห็นหน้าผมแล้วเขาอารมณ์ดีอะครับ
ว่าลูกสาม
ก็คือตอนแรกเนี่ยจะตอบรุ่นใหญ่แต่ว่ามาคิดดูอีกทีเนี่ยรุ่นใหญ่เขามีเขามีวิธีการ
ครับ
เก๋าเก๋าเก๋า
พูดแล้วเขาเก๋าเกมเขามีทางหนีที่ไล่แล้วเขารู้กฎหมายแล้วว่ากฎนี้ไม่ควรพูดแต่ว่าเด็กๆที่เพิ่งเข้าวงการเนี่ยไอ้ช่วงดังนี่มันมันมีภาวะของหลุมพรางของลาภยศและชื่อเสียงอยู่
โอ้
เมื่อมีชื่อเสียงโด่งดังแล้วเนี่ย ไอ้ไอ้หลุมพรางที่เขาขุดวางเอาไว้เนี่ยมันเยอะมากถ้าพลาดตกลงไปมันก็จะกลายเป็นคนขี้วีนแล้วก็เวลาใครทำอะไรไม่พอใจตัวเองหรือว่าใครถามอะไรก็จะหงุดหงิดอะไรอย่างนี้ตลอดเพราะฉะนั้นภาวะนี้จะเกิดขึ้นกับเด็กวัยรุ่นเพราะฉะนั้นเด็กใหม่ๆระวังไว้ให้ดีต้องตอบใครสักคนหนึ่ง
ตอบว่าราศีมังกรน้องมิ้นน้องมิ้นเออคนนี้เขาก็พูดตรง
น้องมิ้น
คือต้องต้องพี่ต้องตอบใครสักคนหนึ่งแต่ว่าเด็กๆควรระวังเอาไว้ระวัง
หนึ่งคน โอเค
น้องคนนี้นะครับต้องขออนุญาตตอบอาจจะเป็นเพราะว่า อาชีพของเธอเนี่ยอาจจะทำให้พาให้ร่วงได้
ค่ะ
คนนี้ครับ
ตอบว่าราศี ราศีกันน้องมิ้นดาวกระจาย
น้องมิ้นดาวกระจาย
ครับ
ลูกเกดตอบว่าราศีกรกฎตัวเอง ทำไมอ่ะหนูเป็นคนพูดไม่ดีเหรอหนูเป็นคน
ค่ะ
คือคืออาจจะด้วย
พูด
character เราดูเหมือนร้ายเป็นนางร้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางทีเราอาจจะยังเป็นเด็กพูดจาอะไรอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะไม่รู้ว่าคนนี้ชอบแบบนั้นคนนั้นชอบแบบนี้อาจจะไปขัดหูขัดตา
หนูถูกใจพี่ปังนะลูก
อย่าเรียกว่าถูกใจเลยครับ
ใช่ไหม
สมมุติว่าสมมุติว่าถ้าเกิดข้อนี้เป็นจริงอย่างที่ลูกเกดตอบ
จ้ะ
วันหนึ่งที่ลูกเกดร่วงไป พี่จะไปอุ้มช้อนลูกเกดขึ้นมา
น้องเบนตอบว่าราศีเมถุนโดนเหรอ
คือคือคือไม่ได้ตอบเพราะว่าไม่อยากตอบคนอื่นนะคะแต่ว่า มันใกล้จะถึง Got Talent รอบสองแล้ว
ทุกครั้งที่หนูพูดออกไปมันมี feedback ยังไง
คือคือหนูจะเป็นคนใจดีมากอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะโดนจะโดนวิจารณ์ว่าแบบใจดีเกินไปอะไรอย่างเงี้ยแต่บางครั้งนะคน เวลาไม่ได้ไปนั่งตรงนั้นนะมันมันนึกภาพไม่ออกอ่ะคือแต่ละคนที่ขึ้นมายืนบนเวทีเนี่ยเขาไม่มีเขามีแววตาแห่งความหวังในชีวิตเขาอ่ะ
หนูเลยไม่รู้ว่าเวลาพูดออกไปมันจะไปถูกจิตถูกหูถูกใจใครหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะซึ่งพูดตรงเป็นเรื่องยากงานเป็นงานยากที่
ยากที่ว่าน่าจะโดนเรานี่แหละน่าจะโดน
โอเค
เอามาน้องมิ้นค่ะน้องมิ้นตอบว่าราศีมังกร เป็นเหมือนที่พี่บอกไหมว่ามิ้นเป็นคนตรง
ค่ะก็ตัวเองด้วยค่ะเป็นคนแบบว่าถ้าเกิดว่าพูดอะไรแล้วก็ตรงๆบางที เหมือนแฟนคลับหรือคนอื่นที่เขาดูอยู่แล้วเขาไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย
ช็อกเลย
เขาก็แบบทำให้ไม่ชอบเราไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเวลาหนูโดนคนที่เขาแบบ ไม่ชอบเราเงี้ยหนูรับมือยังไง
เออก็จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเขารักเราแล้วชอบเราจริงๆเนี่ยเขาต้องรับที่ตัวเราเป็นเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องรักที่เราเป็นตัวของเรา
เราเป็นเราแล้วรักเราที่เราเป็นเรา
อย่ารักเราแล้วอยากให้เราเป็นแบบที่ตัวเองอยากให้เป็นอย่างนี้เนาะ
ตอบได้แล้วกัน
แม่ตอบว่าราศี มังกร
น้องมิ้น
ทำไมเป็นน้องมิ้นทำไมไม่เป็นตัวเอง
เอาเหรอ
เออเพราะว่าคุณเหมียวบอกว่า
เป็นพี่
เป็นพี่
โอ้ยคนอย่างฉันไม่มีทางหรอกบ้าเหรอถ้าฉันถ้าฉันปากพาร่วงอะฉันร่วงมาตั้งแต่ ปีที่หนึ่งแล้ว ปีแรกนี่นะโดนหนักที่สุดในโลกเลยเพราะว่าคนตกใจว่าอยู่ๆมาด่าคนอื่นเขายังไงคม
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงของวิธีการนำเสนอ
แล้วพี่รอดมาได้ไง
นั่นน่ะสิ
คนหลบมาสิหลบ
เพื่อนสาวดิฉันนะเขาบอกบอกว่า แกอย่าไปกินอะไรของที่เขาให้นะเขาใส่ยาพิษให้แกกินเลยนะ
งั้นเลย
เออ
ตอนแรกปีแรกก็เลยเป็นเป็นมังกร
มังกรนะ
มังกรไม่ใช่ตัวเองอาจารย์ลิง
ฟันทิ้งราศีที่ในช่วงนี้ปากจะพาร่วงคือราศี ราศี มีคนถูกนะครับ